สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ครูนกจะพาเด็กๆเรียนหน่วยการเรียนรู้วันปีใหม่ ประวัติวันขึ้นปีใหม่ ชาวบาบิโลเนียเป็นผู้คิดค้นปฏิทินครั้งแรก โดยใช้ระยะห่างของดวงจันทร์ในการนับ เมื่อครบ 12 เดือน ก็กำหนดว่าเป็น 1 ปี ดังนั้นเมื่อครบรอบ 1 ปีจะขึ้นต้นปีใหม่ โดยเริ่มจากวันที่ 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม ครบ 12 เดือนก็จะเท่ากับ 1 ปี จึงมีการกำหนดให้วันที่ 1 มกราคมของทุกปีเป็นวันปีใหม่ การอวยพรวันปีใหม่ การอวยพรเป็นการเขียนหรือพูดคำแสดงความยินดี คำแสดงความปรารถนาดีต่อกัน ตัวอย่างที่คุณนกออกแบบการ์ดวันปีใหม่ เขียนอวยพรว่าสวัสดีปีใหม่ 2565 ขอให้มีความสุขมากๆ จากครูนก และที่เด็กๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนอวยพร โดยออกแบบเป็นรูปแบบการ์ดต่างๆตามจินตนาการเลยค่ะ กิจกรรมวันปีใหม่ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น มอบของขวัญ เลี้ยงฉลองกับเพื่อน เลี้ยงฉลองกับครอบครัว งานเทศกาลการแสดงรื่นเริงต่างๆ เข้าวัดทำบุญตักบาตร แผ่เมตตาปล่อยสัตว์ ครูนกมีเกมให้เด็กๆเล่น ให้เด็กๆพาคุณซันตาคลอสไปส่งของขวัญ เด็กๆช่วยพาคุณลุงซันตาคลอสไปส่งของขวัญตามเส้นทางที่ครูนกให้ไว้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พาคุณลุงซานตาคลอสไปส่งของขวัญสำเร็จหรือเปล่าคะ กิจกรรมท้ายหน่วยวันปีใหม่ครูนกมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมสนุกค่ะ ให้เด็กๆตกแต่งการ์ดอวยพรคนละ1ชิ้น และนำมาส่งครูนกนะคะ ครูนกรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย